สเปคเป็นยังไง
สเปค
สเปคกับสเปค นิสัยอะไรอย่างเงี้ย คนที่ชอบเห็นแล้วแพ้เห็นแล้วแบบ
อ่า
ชอบ ชอบชอบคนฮา อ่า ชอบคนตลก
อย่างไมเคิล
ไม่ขึ้นนี่ได้ไหม
มันยังไง
สักมุกสักมุกสักมุก
ขอร้อง
ขอร้องอ่ะ
ชงให้ขนาดนี้ชงมาอย่างนี้นะ
ชง คือบางทีไม่ต้องเล่นมุกเนี่ยพอเราไม่กี้ก็หาแล้ว
อย่างแพ้สามเกมติดก็หาเหมือนกัน
อ๋อรู้แล้วโอ้
อ่ะยังไงอีกยังไงอีก
ชอบคนเอาใจใส่ครับ
เอาใจใส่
เอาใจใส่
อ่า
แคร์
เฮ้ย
ไม่ขึ้นเอาใจใส่
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่เขาถามตลอดว่าเป็นไงบ้าง
คือมันแน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วมัดคนดี
ชอบคนฮาชอบคนใส่ใจมีมีอีกไหม
ไอ้ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ค่อยข้อหนึ่งข้อหนึ่งชอบคน พูดเพราะ อ่า
โอ้ยไม่เคย
ไม่ได้ ข้อนี้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมทำไมล่ะครับ
ดูฝืนนะ
ไม่ได้เหรอ
เจอกันที่นี่เราไปด้วยกัน ฟินทุกดอก